เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีราคาไม่แพงนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับหลังนี้ขายเพียง 950,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านสวยเลยครับสภาพดีมากทำเลก็ดีนะครับด้านหน้าติดถนนครับถนนใหญ่ เดินทางสะดวกสบายแน่นอนอยู่อาศัยก็เหมาะตั้งเพิงร้านขายของด้านหน้าบ้านก็ได้ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ราคานี้ครับ 950,000 บาทสุดคุ้มถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับแปลงนี้อยู่จังหวัดลำปาง ตำบลนาแสงครับจังหวัดลำปางพื้นที่195ตารางวานะครับ ตัวบ้านยังไม่ได้สร้างห้องน้ำนะครับยังไม่ได้สร้างห้องน้ำก็ไปสร้างห้องน้ำกันหน่อยสักหลังครับไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปจากตัวบ้านก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีครัวครับก็ต่อเติมไปด้านหลังสร้างห้องน้ำห้องครัวกันพร้อมไปเลยเนี่ยติดถนน ทำเลดีค้าขายได้ตัวบ้านยังสภาพดีครับเหมือนใหม่ นี่ครับเหมือนจะยังไม่ได้เข้าอยู่เลยด้วยซ้ำนะครับตามรูปเนี่ยครับ แต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะพื้นที่เยอะด้านหน้าก็ติดถนนจากถนนมาตัวบ้านก็มีที่ว่างอีกนะครับปลูกเพิ่มปลูกขายของกันได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ